สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้งานเครื่องขัดพื้น CT46 นะครับ ของ IPC เริ่มจากเสียบปลั๊ก นะครับ จากนั้นกดสวิตช์ on ด้านล่างนะครับ ไฟสถานะ นะครับ ก็จะขึ้นโชว์ จากนั้นประกอบชุดยางฉีดน้ำด้านหลังนะครับ หมุน ล็อกตัวสีเหลืองให้แน่นนะครับแล้วใส่ สายดูดเข้าไป จากนั้นเปิดสวิตช์ เครื่องทำงาน จากนั้น ขยับเครื่อง เข้ามาใส่แปรงขัดนะครับ กดสวิตช์ เปิดฝาถังน้ำยา ครับ เติมน้ำยาลงไปตามสัดส่วนนะครับ จากนั้นขยับแปรง ขัดด้านหน้าลง กดสวิตช์ แปรงขัดพื้น นะครับแล้วก็ กดปุ่ม ดูดน้ำ และปล่อยน้ำยา พร้อมกัน เสร็จแล้วเดินไปด้านหน้า เสร็จแล้วหลังใช้งานนะครับ ต้องนำ ถัง น้ำเสียนะครับ ออก โดยใช้มือนะครับ เปิดฝา นะครับเสร็จแล้วก็วางไปกับพื้นนะครับ จากนั้นก็ ทำความสะอาด นะครับ ถัง เก็บน้ำเสีย นะ จากนั้นนำผ้าสะอาดนะครับเช็ดยางฉีดน้ำด้านหลังหลังจากการใช้งานทุกครั้ง